โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดศรีสุมัง ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ว่าไงลูก โอเค ไป เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระก่อนไปแล้ว ซึ่งอันนี้มีอะไรเอ่ย มีพระธาตุศรีสุมงคล นี่ไงลูก อันนี้อะไรเอ่ย พญาสสิวงศ์เมฆจันทรสาขาเจ้าเมืองมุกดาหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง โอเคลูก ไปลูกไป มาเรามาทางนี้ก่อนมาเร็วแล้วแล้วมาไหว้พระทางนี้มาเร็ว นี่ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่เหมือนกันนะฮะ นี่ใครที่มาที่มุกดาหาร ถ้ามีเวลาก็ควรจะแวะเข้ามากราบไหว้พระที่นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไปเดี๋ยวหน้าไปเร็วเร็วเข้าไป นี่เข้ามาเลยโอ้มีคล้องใหญ่เลย นี่โอ้สวยงามเลย นี่ลูก สวยงามมาก กราบพระเลยลูก มานี่มา โอ้โอ้นี่หลวงที่ทำบุญหลวงพ่อจะอยู่ตรงนี้ โอ้สวยงามมากลูกกราบลูกกราบแล้ว กราบแล้วกราบขอพรเนี่ยอืมสวยงามมากเลย นี่ฮะ ดูรูปแบบของโบสถ์นะฮะก็สวยงามมากน่ากราบยังลูก กราบแล้วเนาะเดี๋ยวพาป้าพามา ชมพระพุทธรูปใกล้ๆหน่อย โอ้นี่ฮะ สวยงามมาก เป็นพระพุทธรูปที่มีพญานาค พญานาคกี่เศียรลูกเจ็ดเศียรเนาะ
ไม่ใช่
เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ลูกเจ็ดค่ะ ไปเร็วค่ะ ไปเร็ว โอเค มาเร็ว ออกมา นี่นะฮะ ซึ่งวัดนี้ก็จะอยู่ติดกับชายโขง ซึ่งก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะไปเดินตลาด อินโดจีน ใช่ ไปเดี๋ยว ใส่รองเท้าก่อน นี่อุ้ย นี่ป้าใส่รองเท้าก่อน ใส่ได้ยัง เอ้ยไม่เสร็จเลยเหรอ เออ มาเร็ว นี่มาเดินมาฝั่งนี้ มาเร็วเหรอโอเคเนี่ยเรามาฝั่งนี้นิดหนึ่งลงมา โอ้นี่ช้าง สวยงามเลยเอากราบพระอะไรเข้าไปกราบนิดนึงไปหรือกราบหรือไหว้ตรงนี้ก็ได้ลูก หรือไหว้ตรงนี้ก็ได้ นี่ โอ้ เหมือนเป็น เจดีย์คล้ายพระธาตุพนมเนาะ มีลักษณะคล้ายๆกัน นี่มามาฝั่งนี้ลูก มาดูฝั่งนี้เร็ว โอ้ นี่อะไรเอ่ย โอ้ นี่กระดูกช้างหรือเปล่า โอ้นี่ฮะกระดูกช้าง โอ้เดี๋ยวน่าดูด้านหลังมีต้นไม้ท่อนไม้เยอะเลย เนาะมีแต่ไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อืม โอ้นี่ ไม้เยอะแยะเลย วัดจะเอามาสร้าง อะไรหรือเปล่าเนาะ โอ้ใหญ่มากเนาะเดี๋ยวน่าดู มาฝั่งนี้มาเดินฝั่งนี้ลงมา มาดูไม้ท่อนใหญ่โอ้ มาเลยเดินมาเดินมา มาลูกโอ้ ดูไม้อะลูก โอ้ไม้ใหญ่มากเลย ดูฮะโอ้โห ไปออกไปแล้วอ่ะเดินไป โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เก็บกระดูก ไปเลยแล้วเข้าไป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 โอ้แมว แมวด้วยแมวด้วย <laughs> โอ้ดูเขาแกะสลักดูเดี๋ยวน่าดู แกะสลัก แกะสลักบานหน้าต่างอะ ฮะ โอ้มีแมงอะไรไม่รู้มาเร็ว โอ้ เดี๋ยวน่าดูนก <laughs> นกพิราบ อยู่สองตัวเลยคู่ด้านหน้าเลย นี่ไง สร้างเมื่อสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อืมเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งเนาะลูกเนาะ สวยงามอยู่โอเค แค่นี้ก่อน